สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาเบิ่งอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์เนาะค่ะ เล็กสุขสวัสดิ์หลักร้อยเพิ่นดูหลักร้อยก่อนเนาะ หลักร้อย หลักร้อย 7 กับ 8 ค่ะ 7 กับ 8 นะคะ ทิ้งไปก่อนเด้อ รำคาญเด้อ หมึกหมดค่ะ ขอโทษที หลัก 10 นะคะ 10 1 กับ 2 ค่ะ หลักหน่วย เน้น เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะจับคู่ให้ตัวไหน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ โทษที 718 818 710 810 782 828 แล้วก็หลักหน่วยนะคะ 718 728 818 828 70 712 โอ้ 710 810 820 720 เจ๊แดงอ่านตามนี้ บ่ได้อ่านตามนี้นะคะ ถ้าอ่านตามนี้เอา 818 818 718 710 810 782 828 เพิ่นก็อ่าน แล้วก็เพิ่นเน้นให้อยู่เนาะค่ะ เน้น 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 เน้นเลย เดี๋ยวประกาศเจ๊แดง สีแดงวงไว้ให้ เอา คือไกลกันแท้ละนะ วิ่ง อ๋อ วิ่ง วิ่ง มีวิ่งด้วยค่ะ เอา ค่ะ อาจารย์เล็กเพิ่นก็ให้ 7 8 หลักร้อย 10 1 กับ 2 หลักหน่วย 8 กับ 0 ค่ะ 718 818 710 810 782 828 ครบ 8 ตัวแล้วบ่ เอายังบ่ครบ ยังไม่ครบค่ะท่านผู้ชม 720 นึกว่าครบแล้ว 820 งวดที่แล้วเจ๊แดงซื้อนำเบิดทุกตัวเด้ค่ะท่านผู้ชม ซื้อนำเบิดเลย เจ๊แดงมัก 08 อยู่ตรงนี้เนาะ งวดนี้สิมักหยัง เพิ่น เจ๊แดงแล้ว เพิ่นวิ่ง วิ่ง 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 8 ค่ะ นะคะ เพิ่นวิ่ง 8 นะคะ เลขคงที่ 890 นะ เลขคงที่ เลขคงที่คือ 8 เดี๋ยวเพิ่นขีดเส้นใต้ให้ค่ะ เน้นๆ เลย เพิ่นบอกว่าเน้นๆ เลย เน้นๆ เลยค่ะ แล้วก็ มักบ่คือเจ๊แดงนะ เจ๊แดงมักคู่บ่เด่นค่ะ ใส่เลยสองตัวนี่ 71 81 ถ้าจะมานะ เน้นที่ 71 ไปเลย ถ้าจับคู่ก็มี 18 ค่ะ เดี๋ยวจับคู่ให้นะคะ 18 10 28 20 อ๋อ เจ๊แดงลืมเลขหลัก กทม. ลืมส่ง ลืมลง เดี๋ยวต่อคลิปนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ภายในมื้อนี้แหละ ออกไปทำธุระก่อนค่ะ ถ้าจับคู่ก็ได้แค่สี่ตัวนะคะ 18 เอา 17 เดี๋ยวตัวหนึ่ง โอ้ บ่มี บ่มี 20 28 10 18 แค่นั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าจับกลับกันนะคะ ถ้าจับกลับกัน ถ้าโต๊ดนะคะ เจ๊แดงจะจับให้เบิ่ง 71 81 งวดก่อนเจ๊แดงก็จับให้เบิ่งนะ แล้วก็ 78 ถ้าออกโต๊ดนะ แล้วก็ 78 82 แล้วก็ 72 ได้หลายตัวด้วยค่ะ 71 81 78 72 82 มาจากไสนี่เด้ อ๋อ ในห้าตัว 1 2 3 4 5 ได้ห้าตัวค่ะ ถ้ากลับกันถ้าออกตุ๊ดนะ กลับกัน ถ้าออกตุ๊ดนะ นี่ค่ะ ถ้าจะออกโต๊ดเหมือนรอบที่แล้วนะเราก็กลับด้านเอาเป็น 71 81 78 82 72 นะคะ 71 81 78 82 72 มีห้าตัว ถ้าจะเอาตัวท้ายนี่ตรงๆเลยนี่ก็ 18 10 28 20 ค่ะ นะคะ ถ้าเอาตัวนี้ขึ้นเทิง ตัวนี้ขึ้นเทิงนี่ ถ้าออกโต๊ดนี่ก็สลับไปเลยเนาะ ออกโต๊ด ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวย อาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ ขอบคุณอาจารย์เล็ก ขอบคุณอาจารย์ตีที่ให้แนวทางเอามา อาจารย์ตีก็รอจักหน่อยตามลำดับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาเลขล็อกกทมเนาะค่ะ เลขล็อกหลักกทม เป็นหลักเป็นหลักค่ะ เอิ้นเลขล็อกก็ได้ เอิ้นเลขหลักก็ได้ เลขล็อกกทมเนาะ เอาเลขล็อกกทมในคลิปหน้าเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อสินค้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ค่ะบำรุงสายตานะคะ ตาต้อกระจกต้อแดดต้อลมต้อกินได้ทุกอย่างนะคะ เจ๊แดงก็กินเขาแล้วก็กินได้นะ 2 เม็ดหลังอาหารนะคะ เช้าก็ได้ เย็นก็ได้ เที่ยงก็ได้นะคะเนาะ รู้สึกสายตาแพ้แสงค่ะท่านผู้ชม สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ครีม 1 ชุดประกอบด้วยครีมกลางคืน ครีมกลางวัน แล้วก็ สบู่หนึ่งก้อนจะเลือกสบู่ส้มก็ได้ สบู่ขาวก็ได้เนาะค่ะเนาะ เลือกมาแล้วก็แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเก๊าท์ลดบวมของเก๊าท์นะคะ ผู้ใดเป็นเก๊าท์ปวดตามข้องอๆ มืองอๆ ขาเข่าย่างเคลื่อนไหวบ่ได้ดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดนะ ตามข้อต่างๆ ทักเข้ามาได้ โทรหาแอดมินได้ 092-889-2568 เด้อค่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ